สวัสดีค่ะ วันนี้พี่กวินจะมาทำแกงกระดูกปลาเค็มค่ะ แกงปลาดูกปลากระดูกปลาเค็มเนาะ คือว่าปลานี้ ทางไทยเรียกปลาอะไรพี่กวินก็ไม่รู้นะ นี่ปลานี้ค่ะ คล้ายๆปลาอินทรีตัวใหญ่นั่นนะ นี่ค่ะ กระดูกปลาเค็ม เครื่องแกงก็ทำเองนะคะ แกงก็คือแกงผัดเผ็ดนี่แหละค่ะ กะทิกล่อง อันนี้ใบชะพลูค่ะ อันนี้ถั่วนะคะ สับปะรดค่ะ แกงกระดูกปลาเค็มมาเลเซียนะคะ มาดูขั้นตอนแกงกันค่ะ โอเค ก็ใส่น้ำลงไปในกระทะนะคะ ใส่น้ำนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ใส่กะทิกล่องนะคะ นี่กะทิกล่อง ไม่ใส่เยอะนะคะ เพราะไม่ชอบกะทิเยอะมันจะเอียนค่ะ ก็ใส่เครื่องเครื่องแกงลงไปนะคะ ร้อนร้อนร้อน <laughs> ไม่ต้องใส่เยอะก็ได้ อันนี้ อันนี้เก็บไว้ทำผัดอะไรก็ได้เนาะ กลัวได้หอมนะคะ โอเค เดือดแล้วนะคะ กะทิหอมแล้วกวนให้กให้ให้เครื่องแกงเข้ากับกะทิแล้วก็ใส่กระดูกปลาเค็มลงไปนะคะ ใส่สับปะรดลงไปนะคะ คือว่าเกลือก็ใส่นิดเดียวก็พอนะคะ ก็คือปลาเค็มแล้วค่อยชิมดู ใส่น้ำตาลนิดเดียวก็พอไม่ต้องไม่ต้องใช้ช้อนนะคะ พอรู้แล้วว่าจะจะทำยังไง ปิดฝาไว้นะคะ โอเคใส่พริก ได้ความสวยงามค่ะ แล้วก็ใส่ถั่วลงไปเลย ใส่ใบชาพูลงไปเลยนะคะ อันนี้ก็ใกล้จะสุกแล้วค่ะ โอเค สุกแล้วค่ะ สุกแล้วนะคะปิดปิดไฟค่ะ นี่ค่ะ แกงกระดูกปลาเค็มปลาเค็มเสร็จแล้วนะคะ ถ้าภาษามาลายูมาลายูเรียก gulai ikan masin นะคะ โอเค bye bye ค่ะ Thank you ขอบคุณนะคะ Terima kasih ค่ะ